สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดล่าสุดเป็นประเด็นเดือดทั้งสองฝั่งครับพี่น้องนะครับ หลังจากมีภาพแก้วไวน์ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเป็นแก้วไวน์ประมาณนี้ครับทุกท่านนะแต่ว่ารูปทรงเนี่ยเป็นแบบสั้นละพี่น้องแบบที่เห็นนะครับ หลายคนหลายท่านเนี่ยก็ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสมัยอยู่นำกันแต่กี้ครับพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้นะครับ แล้วก็กับอดีตแพรวพราวเนี่ยก็เคยเอามาเล่นกัน หมายถึงว่าเอามาหยอกล้อกันสมัยนั้นสมัยก่อนพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกแบบสั้นนะครับ แต่ว่าล่าสุดประเด็นบ่อยู่หม่องนั่นนะครับ หลังจากที่บ่าวนอนนาไลฟ์สดหาบอสบิ๊กบ่แม่นไลฟ์สดครับ โทรหาบอสบิ๊ก บอสบิ๊กไลฟ์สดอยู่ เลาก็บอกว่าเพิ่นถิ่มอันนี้ไว้ ป๊าดบอสบิ๊กก็เลยหัวเราะขึ้นมาทันทีกับพี่น้องนะครับ แล้วเลาก็ขำนะครับ แล้วเลาก็บ่ได้ว่าหยังนะครับ ทุกท่านนะครับ แต่ว่าบังเอิญมื้อคืนนี้ทางฝั่งของแพรวพราวเพิ่นก็โพสต์กลางดึกตีสามครับพี่น้องนะครับ เลาโพสต์ว่าจั่งใดตีเอาไปฟังกันก่อนนะครับ เลาบอกว่ามีเรื่องให้หัวอีกแล้ว น้องจำบ่ได้ว่าของเจ้าของติเนาะ งือ น้อง ลอยกจสกตจขป๊าดแปลว่าจั่งใดพี่น้องนะครับ อุตส่าห์ถิ่มไว้ให้ หืยป๊าด เลาก็บอกในในว่าเลาเนี่ย เอาง่ายๆก็ถิ่มไว้ให้บอสบิ๊กนั่นล่ะพี่น้องนะครับป๊าด เอฟ ซี ก็เลยเดือดทั้งสองฝั่งครับ ล่าสุดเพจสบายดีเนี่ยเพิ่นโพสต์มาแบบซี่เลยนะครับ บอกว่าโพสต์ถึงอดีตน้องชายที่รัก ลยกจสกตจขรู้อยู่แก่ใจ ใส่กับตูดเจ้าของป๊าดแล้วแปลว่าแบบซี่ครับพี่น้อง ที่เป็นอักษรย่อเนี่ย รู้อยู่แก่ใจ ใส่กับตูดเจ้าของป๊าดแพรวพราวเพิ่นก็โพสต์มาแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็แปลออกแบบซี่ เอฟ ซี ฝั่งนั้นก็แปลออก เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับทุกท่านนะครับ ไปที่เพจของแพรวพราวก่อนนะครับ เอฟ ซี ก็ได้แปลอักษรย่อของแพรวพราวมาแบบซี่บอกว่า รู้อยู่แก่ใจ ใส่กับตูดเจ้าของป๊าด เอฟ ซี ท่านนี้ก็โพสต์มาแบบสี่กับพี่น้องนะครับ ส่วน เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าคอยเก็ตแล้วนะครับ เป็นรูปแก้วจุดๆๆนั่นเองป๊าดพี่น้องนะครับ ก็เป็นรูปแก้ว แต่ว่ารูปทรงเนี่ยเป็นจังที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับทุกท่านนะครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าเคยเห็นสมัยอยู่ด้วยกัน เอามาหยอกล้อกันสนุกสนาน เพราะ เอฟ ซี ส่งมาให้ป๊าดอันนี้ก็แม่นครับพี่น้อง หลายคนหลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ บอกแบบซี่นะครับว่าเคยเห็นสองคนเนี่ยเอามาหยอกล้อกันเล่นอยู่ หลังจาก เอฟ ซี เนี่ยส่งมาให้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าทำไมถึงเอามาวางไว้ตรงนี้ทำไมอยู่บ้านส้มทำไมไม่ไปอยู่บ้านใหญ่พาดอันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าคงทิ้งไว้อยากให้เป็นประเด็นปาดส่วนอีกท่านหนึ่ง เอฟ ซี แพรวพราวก็บอกว่า ทิ้งไว้ เพื่อเตือนความจำปาดไอ้ เอฟ ซี ทางฝั่งของแพรวพราวครับพี่น้องนะครับ ส่วน เอฟ ซี ทางฝั่งของบอสบิ๊กก็เดือดคือกันนะครับ บางคนก็บอกว่าไหนบอกว่าอยากจบทำไม ถึงทิ้งไว้ให้เป็นประเด็นนะครับ บางคนก็บอกว่าอยากจบ ไม่มีอยู่จริงจ้าสาว ส่วนท่านนี้บอกว่าอยากแซะอดีต แต่ว่าเจ้าของลืมไปหรือเปล่า ว่าอะไรเป็นอะไรปาดส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ลูกสองนะปาด ส่วนท่านหนึ่งก็บอกว่านางคงอยากชนะเขา พอแพ้ก็เลยหาเรื่อง หาประเด็นเฉยๆนั่นแหละปาดทุกท่านนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าย้อนแย้งจริงๆนั่นแหละครับ เอฟ ซี สองฝั่งนี่เดือดสุดๆครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เพจข่าวต่างๆเบิ่นเอาไปลงเนี่ยเยอะมากนะครับ คนเนี่ยแห่คอมเมนต์สนั่นเลยนะครับหนุ่มอ๋องเลยข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ครับกดติดตามไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ